ของมนุษย์พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในหลายๆส่วน
8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ 3,005 คน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
หญิง 4 คนรวม 54 คน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินจำนวน2 ล้านบาท
พระกรุณาส่องสว่างทั้งแ
นะคะ
คงจะวันแรกนะติดต่อกันหรืออาจจะหลังก่อน
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 16 นะคะที่ได้
ข้าพระพุทธเจ้านายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจน
โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน สภาสังคมในเดือนสิงหาคมและเดือนธันวาคม 2000
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะที่จะเลี้ยง
กิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเพื่อแห่งประเทศไทยตามพระราชสวนีในสม
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีและก็เรือนจำจังหวัดกาญ
สงเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีกัน
นะครับ
ค่ะกำหนดการนะคะก็เมื่อคณะกรรมการผู้มี
เลี้ยงอาหารให้กับผู้ต้องขังและก็พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคน
เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้จัดกิจกรรมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คือ เรื่องเพื่อนชำนาญการ
มีหลายคนแล้วใช่ไหมคะที่จะมาแจก
ครับผมมีหลายคนนะครับ อาจจะได้ผลประโยชน์ในการถือ นะครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องได้ครับหนึ่งสองสาม